ตรงหน้าประยุทธ์
เดชมหาราช บรมนาถบพิตร
สุโขทัย พร้อมด้วยจิตอาสาพระราชทาน หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ร่วม ในการทำกิจกรรม เพื่อรักษาชาติบ้านเมือง
เปิดขบวนกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพ วันชาติและ
ประยุทธ์ เอามือลง
ขอบคุณครับขอบคุณเดี๋ยวช่วยกันทำกิจกรรมครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณ
ชุดที่เหมาะสำหรับ จะอยู่ในสองส่วนนะคะส่วนของลานร.5และส่วนของศาลพระแม่ย่านะคะ